จึ่งๆ อีกแล้วพ่อเต้ยครับผม ปื๊ด เป็นสันเลยครับ จึ่งๆ อีกแล้วครับผม ปื๊ด โอ้โห ผมโม่แตงอีกแล้วครับผม เป็นที่ของพ่อเต้ยครับผม ปื๊ด เทิงแกงเทิงซุป เบิ่งก่อนครับผม ตรวจตาเบิ่งก่อน แกงหรือซุปครับ แกงครับผม ป๊าด เป็นเห็ดแกงครับผม สุดยอดดีแล้วครับผม อาพา งามๆ เพราะว่าพ่อเต้ยขอตั้งกล้องก่อนครับผม ตั้งกล้องบ่ได้ ขอโทษขออภัยเด้อครับผม เป็นเห็ดแกงคือเก่าครับ สวยๆ เลยครับผม ปื๊ด งามแฮงครับ ว่าแต่จะบ่หมานมื้อนี้ครับ หมานคือเก่าครับผม ป๊าด ดอกเห็ด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเอฟซีนักล่าเห็ด แม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนครับผม พ้อกันในเสาร์วันที่ 29 ตุลา พ.ศ. 2568 ครับผม นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก ขึ้นป่าหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับผม พาพี่พาน้องมาปีนเขาคือเก่าแหละครับผม มื้อนี้ขี่รถขึ้นมาก็ฝนตกปล่อยๆ ครับผม ขึ้นมาฮอดภูฮอดเขาก็หมอกครับผม บาดนี้ หมอกควันครับผม หมอกหนาแฮงครับ แนมบ่เห็นเขาลูกตรงข้ามเลยครับผม เมื่อวานก็หมานครับผม เมื่อวานไปพ้อขอนเดียวเต็มตาครับผม มื้อนี้ก็อาจจะน้อยแล้วครับ เห็ดก็อาจจะบ่หลายครับผมมื้อนี้ เพราะว่าพ่อเต้ยเก็บมาสี่มื้อแล้วครับ ไปลุ้นไปชมเบิ่งกับพ่อเต้ยเบิ่งมื้อนี้จะหมานบ่ครับผม ไปลุยกันได้เลยครับผม นี่ก็บรรยากาศฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กครับผม ไปลุ้นกันกับพ่อเต้ยเบิ่งครับ หมานบ่ ก็ยังเป็นเห็ดแกงอยู่ครับ ตัวดอกใหญ่ครับผม มีแต่ใหญ่ๆ มุกๆ ครับผม ฝนก็ตกครับผม จุดหมายแรกแหกหมานครับ ป๊าด สองดอก คักแฮงครับผม สวยๆ เลยครับ ก็แม่นครับผม ไปยาวๆ ครับผม จะได้เมือกินเมืออยากบ่มื้อนี้ครับ มื้อที่สี่ครับ พอเป็นกลุ่มคือเมื่อวานจะม่วนอยู่ครับผม ขอนหนึ่งเต็มตาครับ มื้อนี้น่าจะเน้นซุปแล้วครับมื้อนี้ ปลายขาวครับ ฝนก็ตกครับผม เห็ดชุบครับผม แกงก็ได้อยู่ครับ มื้อนี้มื้อที่สี่ครับ เป็นเห็ดเล็มครับมื้อนี้ หาเล็มแล้วครับผม งามๆ อยู่ครับ มื้อที่สี่ครับ เป็นเห็ดเล็มแล้วมื้อนี้ครับ เทื่อละสามดอกสี่ดอกครับผม แต่ว่าจะลุ้นเบิ่งว่าพ่อเต้ยจะได้เต็มตาบ่มื้อนี้ครับผม เห็ดก็เริ่มหน่อยแล้วครับผม อ่ะ นับดอกกันนำพ่อเต้ยครับผม พ่อเต้ยยังมีหมานอยู่ครับผม ว่าแต่จะบ่พ้อเห็ดแกงเด้อพี่น้อง มื้อนี้สวยๆ เลยครับ แม่นเบิดครับผม งามๆ เลยครับ เอ้ย นี่ก็ยังงามครับผม สวยๆ เลยครับผม ลุ้นไปกับพ่อเต้ยเรื่อยๆ ครับผม ป๊าด สวยๆ เลยครับ แม่นเบิดครับผม ถึงเห็ดชุบ สวยๆ เลยครับ ไต่ขอนครับผม แม่นเบิด โอ้ย เป็ดสั่นเลยครับ ไต่ขอนครับผม ป๊าด งามๆ เลยครับ ผมครับ แม่นเบิดครับ ป๊าด แม่น เอา ลุ้นเบิ่งว่าพ่อเต้ยจะเต็มตาบ่ครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องเก็บเลยครับผม ตั้งกล้องบ่ได้ ขอโทษขออภัยเด้อครับผม ฝนก็ตกครับ ฝนเซาแล้วเบิ่งหมอกครับบาดนี้ เนี่ยบ่เห็นหยังเลยครับผม อ่ะ ลุ้นครับพ่อเต้ย เดี๋ยวเทิงเห็ดแกงแล้วครับมื้อนี้ สวยๆ เลยครับผม หมานเทิงเห็ดแกงเทิงเห็ดชุบแล้วครับมื้อนี้ มีหวังเต็มตาอยู่หรอกครับผม เห็ดแกงครับ สวยๆ เลยครับ สาเนี่ย ขอโทษขออภัยครับ ตั้งกล้องบ่ได้ครับผม เก็บมือเดียวครับ สวยๆ เลยครับ บางฉากบางตอนพ่อเต้ยก็อาจจะบ่ได้เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ครับผม งามๆครับ เล็มแล้วนี่ครับ พอเล็มอยู่พี่น้อง ใต้ขอนพ่อเต้ยอาจจะบ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม มื้อที่สี่เป็นที่พ่อเต้ยอีกแล้วครับผม ปื๊ด งามๆเลยครับ สุดยอดครับผม เป็นเห็ดแกงเบิดครับผม สุดยอดเลยครับผม พาพี่พาน้องเก็บเบิ่งครับ สวยเลยครับผม ลุ้นกับพ่อเต้ยครับผม ป๊าด เหมือนหมานี่แล้วครับ สุดยอดครับผม งามๆครับผม สวยๆเลยครับ ว่าแต่จะบ่ได้ลุ้นครับมื้อนี้ ยังได้ลุ้นคือเก่าครับ เห็ดแกงสวยๆเลยครับ สวยๆครับ หมานๆนะครับผม งามๆครับผม สวยๆเลยครับ ทำพืชน้อยหนึ่งครับผม เกือบเต็มตาแล้วครับ มันหมานครับผม ลุยไปกับพ่อเต้ยไปเรื่อยๆครับผม แกงสวยๆครับ แต่เพิ่นก็เปียกกระแสแน่ครับผม ฝนตกครับ ออกนำต้นครับผม เป็นเห็ดกำพืชครับ ดอกเพิ่นครับผม มันหมานครับผม จะเต็มตาแล้วครับมื้อนี้ งามๆคือเก่าครับผม สวยๆเลยครับ ป๊าด อยู่ใต้ผักพี่น้อง พ่อเต้ยจะขอลงไปครับผม ป๊าด สั่นแฮงครับ หมานแล้วครับผม พ่อเต้ยมื้อนี้หมานคือเก่าครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นให้หมานอีกแล้วครับผม สวยๆเลยครับผม งามๆครับ สุดยอดครับผม ตั้งกล้องบ่ได้ ขอโทษขออภัยเด้อครับผม เป็นเห็ดแกงคือเก่าครับ สวยๆเลยครับผม ปื๊ด งามแฮงครับ ว่าแต่จะบ่หมานมื้อนี้ครับ หมานคือเก่าครับผม ป๊าด ดอกเห็ด อลังการคือเก่าครับผม สวยๆอีกแล้วครับผม มื้อนี้ บึบๆบาบๆเนี่ย ขอโทษขออภัยครับผม ป๊าด คักแน่แท้ ดอกใหญ่จังซี่ เต็มตาเร็วครับผม สุดยอดครับผม งามๆเลยครับ เต็มตาเลยพี่น้อง แต่เห็ดแกงเลยครับผม แต่ดอกมุกแฮงครับ สวยๆครับผม เห็ดซุปอีกครับผม หมานเต็มตาแล้วครับผม ตัวนี้กำฟืดครับ เต็มน้ำงานมันยังเพิ่นไปครับผม มันหมานครับ ฟ้าก็ฮ้องพอฟ้าครับผม พ่อเต้ยก็จะอวยลงบ้านนะครับผม มันนี้พ่อเต้ยก็ขอสรุปผลงานของพ่อเต้ยเด้อครับผม ในเสาร์วันที่ 29 ตุลาครับผม พ.ศ. 2568 ครับผม มื้อนี้นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก เข้าป่าแต่พ่อเต้ยผู้เดียวครับผม แม่เต้ยมานำบ่ได้ดอกครับผม ย่างไกลครับ หาเห็ดบดครับ มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผม เต็มตาคือเก่าครับผม แต่ว่าเป็นเห็ดแกงก็มี เห็ดซุปเนี่ยครับผม มันหมานคือเก่าครับผม สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาวอาทุกคนทุกหม่องบ่อนครับผม ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่ให้พ่อเต้ยหมานตลอดครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พ่อเต้ยจะกลับลงบ้านแล้วครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม มื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เห็ดพ่อเต้ยบ่ลงฮอดบ้านดอกครับผมมื้อนี้ เอฟซีเพิ่นมาจากอำเภอเดชเพิ่นโทรใส่ครับผม คือจะบ่ฮอดบ้านดอกครับ ผู้สั่งก็ขอโทษขออภัย มื้อหน้าจั่งเอาใหม่ครับผม พ่อเต้ยเบิดปัญญาแล้วครับ หาเห็ดบ่คู่กันดอกครับผม พี่น้องเพิ่นก็อยากได้หลายอยู่ครับ แต่ว่าเห็ดก็เริ่มงดแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้เห็ดแกงแหน่ เห็ดซุปแหน่ครับผม แกงก็ได้ซุปก็ได้นะครับผม งามๆครับผม เอา มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม